ที่พยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้ก็มีรถสวยๆนะคะ อีกคันนะคะเข้ามานะคะ มาให้ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็น Toyota นะคะ Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะนะปี สองพันสิบแปด นะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะนะเดี๋ยวพอดพาชมรอบๆตัวรถเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถนี่คือสภาพใหม่ๆสวยๆเลยนะคะนะสีนี้เลยนะคะ เป็นตัวสีเทานะคะนะลูกค้านะคะที่ตามหาตัวสี่ประตูรีโวอยู่นะคะพอดบอกเลยว่าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ รถได้มานะคะ สวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ คัดเข้ามานะคะ รถไม่มีเข้าโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ เดี๋ยวพอดพาชมรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ก็เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะนะในชุดกรอบโคมไฟตัวเดียวกันเลยนะคะนะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำนะคะนะคะ มีตัวโลโก้นะคะ Revo อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสีแดงนะคะนะคะตัวนี้นะคะเป็นหน้าใหม่หน้าหล่อนะคะนะมาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ จากโรงงานเลยนะคะนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะนะบอกเลยว่า เจ้าของเดิมนะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มากับพร้อมแม็กซิ่งเลยนะคะล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวแม็กก้านนะคะนะคะ สีทองนะคะ มาพร้อมกับตัว ขอบยางนะคะ เนี่ยค่ะยางและแม็กนะคะ ขอบสิบหกนะคะ ตัวนี้เป็นยางปี อ่าเดี๋ยวเป็นยางปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ยางดอกใหม่ๆใหญ่ๆ แต่งมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัว คิ้วนะคะบังโคลน ซุ้มล้อนะคะนะคะ แต่งแล้วเรียบร้อยสวยๆนะคะนะบอกเลยว่าเอาไปใช้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ สภาพ มาพร้อมเลยนะคะ สวยๆหล่อๆเลยนะคะนะในส่วนของตัว กระจกกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะนะจะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะคะ นะตัวนี้นะคะคันนี้นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะนะรถบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นบันไดนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดิมๆสวยๆนะคะนะได้ตัวสีดำนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ มาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆนะคะ สติกเกอร์ Prerunner นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นตัวหลอดไส้หลอดฮาโลเจนนะคะ นะมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ เนี่ยค่ะ กล้องถอยหลังนะคะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนะคะ มาพร้อมกับกันชนโครเมียมจากโรงงานเลยนะคะนะคะ เดิมๆนะคะสวยๆนะคะ อ่า ในส่วนของกระบะนะคะเนี่ยค่ะ ตัวแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะคะ สภาพนะคะ สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ เดี๋ยวพัดพาชมในส่วนของภายในนะคะ ห้องโดยสารกันนะคะ มาชมด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัว ด้านข้างแผงประตูนะคะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานประตูจะได้ออโต้ ฝั่งคนขับนะคะนะ กระจกมองข้างนะคะพับ ไฟฟ้าเป็นออโต้ปรับออโต้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังจากโรงงานนะคะ เป็นหนังแท้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะนะ นะในส่วนของคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลนะคะนะข้างบนนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota นะคะ ให้นาฬิกามาพร้อมแล้วจากโรงงานเลยนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องเล่นนะคะ ของคันนี้นะคะ ได้เป็นจอ Android นะคะ ขนาดหน้าจอ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ แอร์นะคะ แอร์ Analog นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ปรับ หมุนง่ายๆนะคะสำหรับตัวแอร์นะคะ แล้วก็ ส่วนเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นตัวเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำนะคะนะ สำหรับเบาะผ้านะคะ ข้อดีก็คือเขาจะไม่เก็บความร้อนนะคะเนาะถ้าเป็นตัวเบาะหนังจะร้อนหน่อยนะคะนี่แหละสำหรับข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ ในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังเรามาชมกันค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะคะนะคะ ก็เบาะสภาพเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีรอยขาดรอยยุบนะคะ พรมหลังคาข้างบนนะคะนะคะ สภาพนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มี ขาดนะคะนะคราบสกปรกไม่มีนะคะ บอกเลยว่าสภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ตามหาตัว Toyota Revo สี่ประตูอยู่นะคะเพราะบอกเลยว่านะคะรถเข้ามาสวยๆนะคะ อยู่ได้ไม่นานนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบเข้ามาชมนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ ตามที่เบอร์ขึ้นเลยนะคะนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแพตตี้ได้โดยตรง เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดี๋ยวพพาชมเลยนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ มาค่ะเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพันให้ชมเลยนะคะ บอกเลยว่าสำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ ของคันนี้นะคะ บอกเลยว่า ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องนะคะเดิมๆนะคะ ของเรานะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังนะคะ สภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันต่อในส่วนของตัวคานนะคะ คานนะคะคานแท้คานเดิมนะคะนะคะ ตัวมอกนะคะ จากโรงงานนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ รอยมาร์กนะคะ ทุกจุดทุกส่วนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของคานก็น็อตยังไม่มีการขยับเลยนะคะ บอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพดแผ่นกล้องให้ชมรอบๆเลยนะคะ เรามาชมกันต่อในส่วนของฝากระโปรงกันนะคะสำหรับฝากระโปรงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมนะคะนะคะน็อตนะคะ เดิมๆยังไม่มีการขยับนะคะนะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ จะมีตัวเนี่ยค่ะโลโก้ตัวนี้นะคะของ Toyota นะคะ นะ นะคะ ประทับตรง ที่ฝากระโปรงเลยนะคะ เป็น Toyota เลยนะคะ ลูกค้านะในส่วนของตัวตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะสติกเกอร์นะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะนะคะ จะเป็นยางขอบนะคะของเดิมนะทุกอย่างนะคะ ดูได้นะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ นะคะ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะคะ ลูกค้านะยังไม่มี การเปลี่ยนนะคะ สภาพเดิมนะคะพุกยังไม่มีการแกะการไขนะคะ แน่นนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่นะคะ คัดมาไว้รอคุณลูกค้าแล้วนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะพอดพาชมรอบๆตัวรถภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ หรืออยากเข้ามาชมรถนะคะ ก็ติดต่อกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์นะคะ